ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะ ตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ แอทไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์มาพบกับท่านในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราย่างเข้ามาถึงเดือนที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้ว วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ หลายคนฟังก็บอกอ้าวก็ถูกแล้ว ก็เป็นเรื่องปกติ พอวันที่หนึ่งแล้วก็เป็นวันที่สอง แต่ว่าที่ทิดบ้วนบางประมาอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพในวันนี้ก็คือว่า พรุ่งนี้วันที่สองกุมภาพันธ์นั้น เป็นวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งได้กำเนิดเกิดเป็นมหาวิทยาลัยมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นับถึงปีนี้ก็มีอายุครบ แปดสิบ ปีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่หนึ่งผมก็ขออนุญาตพูดไปถึงกิจกรรมของวันพรุ่งนี้เลย แล้วก็เพื่อให้ท่านนั้นได้รู้จักคุ้นเคยกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งต้องถือว่าเป็นต้นกำเนิดของวิชาการทางด้านการเกษตรให้พวกเรานั้นได้ปลูกได้เลี้ยงกันมาจนถึงทุกวันนี้ คือในอดีตนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในอดีตเนี่ยที่สนามศุภชลาศัยปัจจุบันเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าโรงเรียนประถมกสิกรรมนะฮะในสมัยก่อนเมื่อเริ่มแรกมีการเรียนการสอนเนี่ยก็จะมีโรงเรียนประถมกสิกรรมนะฮะแล้วไอ้ตรง ตรงสี่แยกราชประสงค์แถวนั้นเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าทุ่งประทุมวันเนี่ยนะครับ ก็มีการจัดงาน เรียกว่างานแสดงกสิกรรมและพาณิชการ นี่ก็ปลายสมัยรัชกาลที่ห้า เพราะฉะนั้นจากโรงเรียนประถมกสิกรรมก็ย้ายมาที่วัดพระประโทน นะที่นครปฐม แล้วก็ไปอยู่ที่บางเบิด แล้วหลังจากนั้นก็เกิดวิทยาลัยเกษตรกรรมในหลายแห่ง ก็มีที่โนนวัด นะที่คอหงแล้วก็ที่แม่โจ้ นะครับแล้วก็ จากแม่โจ้ นะก็มาเป็นวิทยาลัย เกษตรกรรมที่บางเขน ก่อนปีสองสี่แปดหก ก็เริ่มมีการรับ นะนักศึกษาเข้าอานิสิตเข้ามาเรียน นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เราบอกว่าอายุ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นนะครบ แปดสิบ ปี แต่ถ้าไปนับจำนวนรุ่นนิสิต จะเป็นนิสิตรุ่นที่แปดสิบสอง เพราะเหตุว่ามีการรับนิสิตเข้ามาก่อน เป็นมหาวิทยาลัยอยู่สองชั้นปีด้วยกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นของชาววิศวะ นะฮะวนศาสตร์ เนี่ยอย่างนี้เขาก็อาจจะ มีรุ่นที่ต่างกันไปจากรุ่นรวมของมหาวิทยาลัยเพราะว่าท่านเหล่านั้นจะเกิดจากป่าไม้แพร่จากอะไรต่างอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง เป็นเกร็ด ประวัติทีนี้พอถึงวันที่สอง กุมภาพันธ์เนี่ย ผู้คนก็จะไป ทำพิธี วางพวงมาลา คารวะ อนุสาวรีย์ ในอดีตก็จะมีแต่อนุสาวรีย์คุณหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ นะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญและก็เป็นผู้ให้กำเนิดวิชาเลี้ยงไก่ กับประเทศไทยของเรานะครับ แต่ว่าในปัจจุบัน ก็จะมีอนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์ ก็คือคุณพระช่วงคุณหลวงอิงคุณหลวงสุวรรณ นะครับ เป็นสามท่านยืนอยู่ด้วยกัน นะฮะทีนี้ถามว่าอนุสาวรีย์สามท่านยืนอยู่ด้วยกันมันเกิดมาอย่างไงเมื่อตอนสมัยทิดบ้วนบางประมาไปเป็นนิสิตเกษตรชั้นปีที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สาม ในสมัยนั้นก็ยังมีคุณหลวง สุวรรณวาจกกสิกิจยืนอยู่ท่านเดียว นะฮะ และเมื่อผมจบการศึกษาแล้วก็มาเป็นอาจารย์ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ผม รับนิสิต รุ่นที่ห้าสิบเอ็ด นะครับ มาที่มาเรียนที่กำแพงแสนเป็นรุ่นที่สอง ผมก็มักจะพาลูกศิษย์ผมเนี่ย ไปคารวะ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆให้ท่านเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง นะฮะก็พาไปพบท่านอาจารย์ภูมิขำเกลี้ยงผู้จากเราไปแล้วเนี่ยนะฮะ ท่านก็ไปบอกว่า ท่านก็บอกว่า ท่านเคยถ่ายภาพ สามบูรพาจารย์คือคุณพระช่วงคุณหลวงอิงคุณหลวงสุวรรณไว้ ท่านเป็นคนถ่ายเองท่านว่างั้นนะฮะ และท่านก็บอกว่า เนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมีอายุครบห้าสิบปี น่าจะมีการสร้าง อนุสาวรีย์อีกสองท่าน มายืนคู่กับ หลวงสุวรรณ ผมก็บอกโอ้เป็นความคิดที่ดีมากๆนะฮะ ผมก็บอกว่าเออท่านน่าจะรีบไปบอกกับท่านอธิการบดีนะซึ่งอธิการบดีสมัยนั้นก็คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุธรรมอารีกุล แต่ว่าเนื่องจากว่าท่านอาจารย์ภูมิท่านเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านบอกเออท่านไม่กล้าไม่กล้าไปบอก นะฮะผมก็บอกงั้นเดี๋ยวผมไปบอกเอง นะแต่ผมจะบอกว่าเป็นความคิดของท่านอาจารย์ ผมก็ ยังเป็นอาจารย์รุ่นหนุ่มๆแล้วก็อยู่ดูแลวงรวมดาวกระจุยด้วยในอดีตก็เป็นนักร้องโฆษกดาวกระจุยมาครูบาอาจารย์ท่านก็รู้จักคุ้นเคย ผมก็สนิทกับเลขาหน้าห้องก็คือพี่แต๋วนะท่านเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็บอกพี่แต๋ว ขอพบอธิการหน่อยนะพี่แต๋วท่านก็บอกว่าบ้วน คนอื่นเขาพบเขาต้องมีนัดหมายล่วงหน้าเธออยู่ๆจะมาพบได้ไง <laughs> ปรากฏว่าท่านอธิการท่านได้ยินเสียง ท่านบอกเข้ามาเลยบ้วน <laughs> นี่ก็เป็นความกรุณาของท่าน ผมก็เลยไปคุยกับท่านสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็ถามท่านในฐานะผู้บังคับบัญชาว่า เอ๊เด็กเนี่ย รับเข้ามาเนี่ย อาจารย์ต้องการให้ผมสอนให้เขาเป็นคนยังไง ก็หมายความว่าสเปค ของบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง นะซึ่งในเวลาต่อมาก็มีคุณสมบัติของบัณฑิตที่พึงประสงค์ออกมาว่าเราจะผลิตให้บัณฑิตมีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำไปกราบเรียนท่านก็คือเรื่องของการระดมทุน น่าจะสร้างอนุสาวรีย์ สามบูรพาจารย์ แต่ว่าจะคงไว้ที่เดิมหรือจะที่ไหนดีก็สุดแท้แต่ท่านจะพิจารณา และที่สุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ ระดมทุน และก็สร้างอนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์เอาไว้ที่ ที่เดิมนะคือหน้าหอสมุดกลาง สมัยก่อนตรงนั้นเป็นหอสมุดกลางนะครับเมื่อตอนที่กระทรวงเกษตรกับมหาวิทยาลัยยังไม่ได้แบ่งพื้นที่กันชัดเจน พี่น้องครับ ก็จึงกำเนิด อนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์สามัญชนแห่งเดียวในประเทศไทยที่ยืนกันอยู่สามท่าน แต่ถ้าสามกษัตริย์ นะฮะก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และทุกเช้าของวันที่สองกุมภาพันธ์ นะบรรดานิสิตเก่านิสิตปัจจุบันแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆ ก็จะไปวางพวงมาลา ทีนี้ผมเองก็เห็นว่าเอ๊ะเวลาเขาไปวางพวงมาลาเนี่ย นะครับก็ ปรากฏว่า วางพวงมาลาแล้วก็ เพลงก็ใช้เพลงทั่วไปมาเปิด ผมก็เลยแต่งเพลง กราบเท้าสามบูรพาจารย์ นะฮะ กราบเท้าพระช่วงหลวงอิงและหลวงสุวรรณกราบเท้าบูรพคณาจารย์เกษตรศาสตร์นั้นที่ท่านสอนมา ท่านสอนให้รัก ชาวไร่ชาวนารักเกษตรกรทั่วทั้งภารารักชาวประชาทั่วแผ่นดินไทย พ่อเคยสอนไว้ เรียนแล้วรับใช้แผ่นดินสองหูเคยได้ยินก้องอยู่อาจินลูกยังจำได้ ที่ไหนยากจน เดือดร้อนขอให้รีบไป ใช้วิชาช่วยให้พ้นภัยช่วยเขาให้หายจน เกษตรศาสตร์เราตั้งแต่นานเนาสร้างสรรค์กันมา เราร่วมใจ พัฒนาเพื่อชาวประชา หายจน วิจัยถ่ายทอดความรู้สู่ประชาชนรักษาไทยไม่ให้มองมนเกษตรอุทิศตนเพื่อไทย กราบเท้าพระช่วงหลวงอิงและหลวงสุวรรณกราบขอพรบุรพคณาจารย์เกษตรศาสตร์นั้นขอกำลังใจ จะไม่ย่อท้อทุ่มเททำงานยิ่งใหญ่เพื่อประชาชนชาวไทยชีวิตสดใสทั่วทั้งแผ่นดิน เนี่ยครับท่านสามารถจะหาฟัง โดย ฟังทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าเพลงทิดบ้วน แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงนะฮะ กราบเท้าสามบูรพาจารย์ อนุสาวรีย์สามท่านนั้นเราสร้างไว้เพื่อ แทน คณาจารย์ทุกท่าน ที่ได้สร้างสรรค์เกษตรศาสตร์มานะครับนี่ก็ เป็นกิจกรรม ของวันที่สองกุมภาพันธ์วันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน